สายกีตาร์โปร่งอะคูสติกนะครับผมนะหนึ่งร้อยบาทนะครับมาดูครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเสียงจะดีหรือเปล่านะครับตัวนี้ก็แพ็คมาอย่างดีนะครับผมนะราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับโคตรถูกเลยนะครับผมนะสีนี่จะเป็นออกสีอ่า เหลืองๆนะครับผมนะฮะตัวนี้นะครับ อ่ะโอเคมาฟังเสียงกันนะครับผมนะฮะหนึ่งร้อยบาทว่าหนึ่งร้อยบาท ว่าเสียงจะดีขนาดไหนนะครับผมนะ ตัวนี้ก็ผมได้ทำการเปลี่ยนสายใส่สีนี้ ใส่กีตาร์ตัวของ Overspeed เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะลองฟังเสียงดูนะครับ โอ้โห หนึ่งร้อยบาทครับผม เสียงได้ขนาดนี้ถือว่าคุ้มนะครับกับสายกีตาร์ อะคูสติกครับผมนะขอฝากด้วยนะครับกับร้านNumusicหนึ่งร้อยบาทครับผมหนึ่งเซตก็คือหกเส้นเลยนะครับขอบคุณครับ